สวัสดีแฟนเพจนะครับเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันพฤหัสบดีที่เจ็ดธันวาคมนะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ รายการศึกเพชรยินดีนะครับที่ราชดำเนินนะครับก็จัดโดยทีมงานเพชรยินดีนะครับ ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่นะครับถ่ายทอดสดตอนหกโมงนะครับช่วงแรกแล้วก็ช่วงที่สองนะครับรับชมต่อได้ทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับตอนสองทุ่มครึ่งนะครับ ไปดูคู่มวยนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเดวิดออโตอาวันนะครับวันนี้เจอกับเหนือศิลาปกป้องเกรียงไกรหรือว่าเหนือศิลาวอโอริชานะครับเดวิดเนี่ยผลงานไฟล่าสุดนะครับก็เสมอเจ้าพันลำมานะครับขณะที่คู่ชกนะครับเหนือศิลานะครับก็มวยจากอุดรนะครับพี่ชายของเจ้าเพชรศิลานะครับไฟล่าสุดก็แพ้น็อกยกที่สามเจ้าชลันนะครับคู่นี้ชอบไปที่เหนือศิลานะครับส่วนคู่ที่สองนะครับเจมส์ศักดิ์น้ำจิ้มดับดันสารคามนะครับวันนี้เจอกับแสงเทียนจิ๋ว ทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับดาร์บี้แมตช์เมืองโคราชนะครับก็ มีโปรแกรมจะต่อยกันวันที่สิบสี่ธันวานะครับแต่ว่าขยับมาต่อยไวขึ้นนะครับไปดูเจมส์ศักดิ์ก่อนนะครับมวยโคราชนะครับซ้อมดาบรันสารคามที่มหาสารคามนะครับก็ประเภทมวยซ้ายจังหวะฝีมือนะครับ สปีดต้นจัดนะครับผลงานก็มีแพ้น็อกยกที่ห้านิเชานะครับแล้วก็ไปแพ้นิเชาแล้วก็ไปชนะอัธพลนะครับขณะที่คู่ชกนะครับ แสงเทียนจิ๋วทีเด็ดเก้าสิบเก้าก็มวยจากโคราชเหมือนกันนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานเฮียตีทีเด็ดเก้าสิบเก้าประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับ ไฟล่าสุดมีแพ้อินซีดำนะครับแพ้ก้าวกลัดและก็แพ้แสงตะวันผลงานเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆนะครับคู่นี้ให้เลือกยังชอบไปที่เจ้าเจมส์ศักดิ์นะครับแต่ถ้าราคาเป็นต่อก็ออกตัวบางทุนไว้หน่อยแล้วกันนะครับส่วนคู่ที่สามนะครับชาชนินสจโต้งปาจีนครับวันนี้เจอกับบิ๊กวันต้องคูบอลนะครับชาชนินนี่มวยจากโคราชนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานพี่อันสุขุมวิทนะครับประเภทมวยซ้ายครับเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธหนักแรงนะครับ ไฟไฟล่าสุดนะครับก็มีชนะน็อกเพชรพิเชษนะครับชนะสิทธิชัยชนะน็อกแล้วก็ชนะน็อกปานเพชรนะครับสามไฟหลังชนะรวดเลยแล้วก็ที่สำคัญชนะน็อกคู่ชกทั้งสามไฟเลยนะครับ ส่วนคู่ชกนะครับบิ๊กวันต้องคูบอลนะครับมวยจากกำแพงเพชรนะครับ ซ้อมเพชรยินดีนะครับประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับผลงานก็มีชนะน็อกยกที่สามพยัคฆ์ศรีขอนนะครับแล้วก็ไปแพ้เด่นภูไทยนะครับคู่นี้ชอบไปที่ชาติชนินนะครับราคาเป็นต่อออกตัวบางทุนหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าบิ๊กวันนี่มวยเข่าสูงยาวเหลือเกินส่วนคู่เอกนะครับหยกมรกตวสังประภัยนะครับเจอกับหนึ่งเอราวัณนะครับหยกมรกตต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์นะครับชกหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดต่อหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับ เจ้าหยกมรกตนี่มวยจากศรีสะเกษนะครับประเภทมวยซ้ายฝีมือนะครับหลักเหลี่ยมดีนะครับ ผลงานนะครับก็มีแพ้แก่นแก้วนะครับชนะฟ้าประธานขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าหนึ่งเอราวัณนี่มวยจากปัตตานีนะครับ มวยรุ่นน้องนะครับวันนี้ได้น้ำหนักหนึ่งปอนด์นะครับก็เป็นมวยเข่านะครับผลงานมีชนะน็อกยกที่สี่ชัดชัยนะครับคู่นี้ยังชอบไปที่หยกมรกตนะครับถึงแม้จะต่อน้ำหนักก็ตามนะครับมวยชอบนะครับชอบชาติชนินนะครับ เจมส์ศักดิ์แล้วก็หยกมรกตนะครับเจมส์ศักดิ์ชาติชนินแล้วก็หยกมรกตนะครับส่วนช่วงที่สองนะครับถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับ สมทรงสิงสิงห์สอนรามนะครับเจอกับใกล้แจ้งเล็กสิทธิ์ใกล้แจ้งนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าใกล้แจ้งเล็กนะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับเขตตะวันมกชสุพรรณบุรีนะครับเจอกับบนขาวสอชัยเจริญนะครับเจ้าเขตตะวันเนี่ยผลงานไฟล่าสุดก็พลิกชนะน็อกยกที่สองเพชรฟ้าลั่นมานะครับขณะที่บนขาวนะครับไฟล่าสุดก็แพ้เจ้าคมเพชรนะครับคู่นี้ชอบไปที่เขตตะวันนะครับแล้วก็คู่ที่เจ็ดนะครับเจริญทรัพย์สอจิตพัฒนานะครับเจอกับมาติยอ บ้านแลมบ้านะครับนักชกจากประเทศฝรั่งเศสคู่นี้ชอบไปที่เจ้ามาติยอนะครับนักชกจากประเทศฝรั่งเศสนะครับขณะที่คู่เอกนะครับเพชรลุ่งน้ำจิ้มดับลานสารคามนะครับเจอกับเจนภพมอไร่พัดหมู่บ้านจอมบึงนะครับ เพชรลุ่งนี่มวยจากสระบุรีนะครับมวยเข่านะครับผลงานไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่สามเจ้าชานเดชนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าเจนภพนะครับนักชกจากกำแพงเพชรนะครับผลงานไฟล่าสุดก็ชนะคะแนนเจ้าเอกสุรินทร์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเพชรลุ่งนะครับเพชรลุ่งน้ำจิ้มดาบดานสารคามนะครับสรุปมวยชอบวันนี้สี่ตัวนะครับช่วงแรกนะครับเจมส์ศักดิ์น้ำจิ้มดาบดานสารคามนะครับ ชาติชนินสจต้งปลาจีนนะครับแล้วก็ คู่เอกนะครับหยกมรกตส่วนช่วงที่สองนะครับชอบคู่เอกนะครับก็คือเจ้าเพชรลุ่งนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ